เพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่ฉะเชิงเทรานะครับ พาเพื่อนๆมากินร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อร้านนี้อร่อยมากเลยครับ กว่าจะถึงร้านก็ร้อนนิดนึงครับเดี๋ยวพาเดินไปโอ้โหร้อนมาก อากาศช่างร้อนอะไรขนาดนี้
แสดงเก่ง
ตอนนี้ก็ถึงร้านเจ๊โบ้แล้วนะครับร้านเนี้ยเป็นร้านที่เก่าแก่มากเลยมาถึงเราก็ต้องนั่งรอก่อนเลยครับ นี่มีคนนั่งรอกับเราด้วยเฮ้ยน่ารักมากตอนนี้ถึงคิวของเราแล้วนะครับเราก็ต้องมานั่งล้อมวงกับคุณพี่นี่ครับ เขาจะทำทีละอันเงี้ยนะครับนี่พอม้วนเสร็จก็ตักใส่ชามนะครับ ไส้เขาจะมีไส้ถั่วงอกนะครับ ไส้กุ้ยช่ายไส้หน่อไม้ไส้ข้าวโพด ไส้หวานนะครับและอันนี้เขาเรียกว่าไส้อะไรไม่รู้ครับแต่ก็อร่อยดีมีหมูด้วย เขาก็จะเทแป้งใส่แบบนี้ครับแล้วก็ปิดฝา แล้วก็ใส่ไส้ลงไปครับ ขั้นแรกเราก็มาเลือกน้ำซุปก่อนนะครับ น้ำซุปของผมก็คือเลือกเป็นแบบทุกอย่างเลยนะครับก็จะมีลูกชิ้นปลามีเลือด มีตีนไก่ มีเล้ง มีฟักแล้วก็มีหมูเด้งครับ ชุดนี้40 บาทนะครับนี่เป็นเซตเริ่มต้น พอได้เซตเริ่มต้นเสร็จเราก็ปรุงเครื่องปรุงครับจากนั้นเราก็บอกพี่เขาว่าจะเอารสอะไรบ้างพี่เขาจะทำแล้วก็
รสอะไรไส้
<laughs> พี่เขาจะบอกว่าเอาไส้อะไรบ้างครับแล้วเขาก็จะตักมาเขาก็นับ ว่าเรากินกี่อันแล้วนะครับอันนี้ตกชิ้นละ2 บาทนะครับในเวลากินแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ